สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็มาอัปเดตประเด็นข่าวสารของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นการประกาศ Official จากเว็บไซต์สโมสรเรอัล มาดริดครับที่มีการประกาศชัดเจนเลยครับว่าซีเนดีน ซีดานได้กลับมานั่งแท่นเป็นผู้จัดการทีมของเรอัล มาดริดอีกครั้งแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อย ส่วนทางซานติอาโกโซลารีก็โดนปลดไปนะครับเช่นเดียวกัน แล้วก็สัญญาครั้งนี้ของซีดานเนี่ยนะฮะที่กลับมาคุมทัพอีกครั้งเนี่ยก็สัญญายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ได้ นะครับส่วนทางโซลารีเองแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับเรอัล มาดริดประสบปัญหาในเรื่องของผลงานที่ย่ำแย่นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนผู้จัดการทีม ก็นับซีดานเนี่ยเป็นรอบที่สามแล้วนะครับ ในฤดูกาลเดียวเนี่ยถือว่าเป็นผลงานที่ล้มเหลวครับในเรื่องของผู้จัดการทีมแล้วก็นักเตะด้วยครับนักเตะหลายๆคนก็ผลงานไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับแล้วครั้งนี้ ซีดานกลับมานะครับพร้อมกับไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็อาจจะเป็นการพิสูจน์ตัวเองในอีกรูปแบบหนึ่งด้วยนะครับว่าเขาก็ถึงแม้ว่าจะไม่มีซูเปอร์สตาร์เขาก็ เอ่อสามารถทำงานได้นะครับแต่อันนี้ต้องรอดูกันนะ ดีไม่ดีก็ อาจจะดีกว่าเก่าหรืออาจจะแย่ลงกว่าเดิมก็ได้นะครับมีความเป็นไปได้ทั้งนั้นแล้วก็มีการแซวๆกันเข้ามาเหมือนกันครับ ที่ซีดานออกไปเนี่ยเหมือนกับเป็นการไปพักร้อนนะครับไปพักร้อนสักหนึ่งปีหนึ่งฤดูกาลแล้วก็ค่อยกลับมานะครับแล้วก็ซีดานที่ผ่านมาเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด chelsea ยูเวนตุสด้วยครับสามทีมชั้นนำนะฮะที่เคยมีข่าวมาผลสุดท้ายก็กลับมาเรอัล มาดริดครับนะก่อนหน้านั้นประมาณ สองถึงสาม วันเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงเหมือนกันว่าเจ้าตัวเนี่ยไปที่ยูเวนตุสด้วยครับไปที่ตูรินแต่ผลสุดท้ายก็เป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับอันนี้ข่าวแบบเป็นจริงเป็นจังกันเลย Official ครับส่วนทางเรอัล มาดริดก็ได้ออกมาชื่นชมการทำงานของซานติอาโกโซลารีครับที่มีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนั่นแหละนะครับที่เอ่อ แบบทำผลงานนะครับแล้วก็ทุ่มเททุกแรงกายแรงใจให้กับสโมสรนะครับผลสุดท้ายก็ไปไม่รอดก็ต้องปลดกันไปนะครับเพราะว่าผลงานมันไม่ดีจริงๆนะครับปลดก่อนที่มันจะย่ำแย่มากกว่านี้นะฮะประมาณนั้นนะครับโอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับการกลับมาของซีดานครั้งนี้จะเยี่ยมยอดมากน้อยแค่ไหนในสายตาแฟนบอลก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาเล่นๆดูแล้วกันนะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ